ถอดรหัส Hashing กลไกความปลอดภัยเบื้องหลัง Blockchain ที่ทุกคนต้องเข้าใจครับ เพื่อให้คุณได้รับคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ส่งตรงก่อนใคร อย่าลืมกดติดตามช่อง Coin101 นะครับ เวลาเราพูดถึงเรื่องสินทรัพย์ดิจิทัลหรือ Blockchain เนี่ยคำว่า hashing นี่ได้ยินบ่อยมากเลยนะครับ เหมือนเป็นหัวใจหลักเลย วันนี้เราจะมาดูกันครับว่า เออทำไมมันถึงสำคัญแล้วมันทำงานยังไง ให้ระบบมันน่าเชื่อถือได้ขนาดนั้น เริ่มกันง่ายๆก่อนเลยไหมครับ hashing มันคืออะไรกันแน่
ค่ะ hashing ก็คือ กระบวนการทางคณิตศาสตร์อย่างหนึ่งนะคะ ที่มันจะเปลี่ยนข้อมูลนำเข้าหรือ Input เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นข้อความสั้นๆ รูปภาพ หรือไฟล์ใหญ่ ๆ เลยก็ได้ ให้กลายเป็นผลลัพธ์ที่มีความยาวคงที่เสมอที่เราเรียกว่า hash นะคะ
อ๋อ คือข้อมูลเข้าจะเยอะจะน้อยผลลัพธ์ยาวเท่าเดิม
ใช่ค่ะ แล้วจุดสำคัญมาก ๆ เลยก็คือ มันเป็นเหมือนฟังก์ชันทางเดียวค่ะ
ทางเดียวยังไงนะครับ
คือการแปลงจากข้อมูล Input ไปเป็น hash เนี่ย มันคำนวณง่าย คอมพิวเตอร์ทำได้เร็ว แต่ว่าการจะทำย้อนกลับคือเอาค่า hash ที่ได้เนี่ย ไปหาว่าข้อมูล Input เดิมคืออะไร อันนี้แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยในทางปฏิบัตินะคะ
โห นี่เองที่เป็นแกนความปลอดภัยหลัก ๆ เลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ
แล้วคุณสมบัติเด่น ๆ ที่ทำให้มันมีประโยชน์มาก ๆ มีอะไรอีกบ้างครับ
อย่างแรกเลยก็คือเรื่องขนาดที่คงที่หรือ fixed length ที่คุยกันไปตะกี้นะคะ ไม่ว่าเราจะใส่คำสั้นๆ อย่าง blockalic หรือจะใส่ข้อความยาวๆ จากเว็บ Blockalix ทั้งหน้าเลยก็ตาม ผลลัพธ์ hash ที่ได้ออกมาเนี่ยจะมีความยาวเท่ากันเป๊ะๆเลยค่ะ อย่างเช่น 256 บิตสำหรับ SHA 256
อ๋อ ครับครับทำให้จัดการง่าย
ใช่ค่ะ มันทำให้จัดการในระบบได้ง่ายขึ้น
แล้วถ้าข้อมูลต้นทางมันเปลี่ยนไปนิดเดียวล่ะครับ สมมติพิมพ์ผิดตัวเดียวเงี้ย
หรือที่เรียกว่า avalanche effect แค่เปลี่ยนตัวอักษรตัวพิมพ์เล็ก B เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ B หรือแค่เพิ่มเครื่องหมายจุลภาค comma เข้าไปในประโยค hello world ค่า hash ที่ได้จะเปลี่ยนไปแบบสิ้นเชิงเลยค่ะ ไม่เหลือเค้าเดิมเลย
โอ้โห เปลี่ยนเยอะขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ มันเหมือนหิมะถล่มเลย แค่ก้อนเล็กๆ ก้อนเดียวก็ทำให้เปลี่ยนไปหมด
ผลกระทบมหาศาลจากการเปลี่ยนแปลงนิดเดียวนี่เอง ที่ทำให้เราใช้ตรวจจับการปลอมแปลงได้ดีมากๆเลยสิครับ
ถูกต้องค่ะ ถ้ามีใครแก้ข้อมูลในบล็อกแม้แต่นิดเดียว hash มันจะเปลี่ยนทันที ทุกคนในเครือข่ายก็จะรู้ได้
ครับ แล้วมีอะไรอีกไหมครับ
คุณสมบัติสุดท้ายที่สำคัญก็คือ ความแน่นอนหรือ deterministic ค่ะ หมายความว่าถ้าเราใส่ input เดิมเข้าไป ไม่ว่าจะทำกี่ครั้งกี่หน ผลลัพธ์ hash ที่ออกมาก็จะเหมือนเดิมเป๊ะๆทุกครั้ง
อ๋อ อ อันนี้ก็จำเป็นมากสำหรับการตรวจสอบความถูกต้องนะครับ
ใช่ค่ะ ขาดไม่ได้เลย
คุณสมบัติพวกนี้ฟังดูแข็งแกร่งมากเลยครับ แต่ในเชิงเทคนิคมีอะไรที่มันลึกกว่านั้นอีกไหมครับ ที่เป็นหลักประกันความปลอดภัยจริง
มีค่ะ ในทางเทคนิคเนี่ย เราจะมีสิ่งที่เรียกว่าการต้านทานต่อการหา Input เดิม หรือ pre-image resistance คือมันยากมากๆ มาก ๆ ค่ะ ที่จะหาว่า Input อะไรที่ให้ค่า hash ค่า 11 ออกมา ถ้าเราไม่รู้อะไรเลยเนี่ย ก็เหมือนต้องเดาสุ่มไปเรื่อย
ๆ ซึ่งต้องใช้พลังประมวลผลมหาศาลเลย
ๆ ใช่ค่ะ อีกอย่างก็คือการต้านทานต่อการชนกัน หรือ collision resistance อันนี้หมายความว่าโอกาสที่เราจะหา input 2 ชุดที่มันต่างกัน แต่ดันให้ค่า hash ออกมาเหมือนกันเป๊ะๆเนี่ย มีน้อยมากๆ มากๆ ในทางสถิติค่ะ โดยเฉพาะกับอัลกอริทึมใหม่ๆ ที่แข็งแกร่งอย่าง SHA-256 ที่ Bitcoin ใช้อยู่
โอ้ครับ เข้าใจแล้วครับ แล้วการคำนวณ hash พวกนี้มันเร็วไหมครับ
เร็วมากค่ะ คอมพิวเตอร์นี่คำนวณได้ในเสี้ยววินาทีเลย ซึ่งมันจำเป็นมากกับบล็อกเชนที่ต้องจัดการธุรกรรมเยอะๆ ตลอดเวลา
ครับผม ทีนี้พอเรามีคุณสมบัติทั้งหมดนี้แล้วเนี่ย มันเข้ามาสร้างความน่าเชื่อถือ ความปลอดภัยให้กับบล็อกเชนได้ยังไงบ้างครับ
หลักๆ เลยนะคะก็คือการเอามาใช้เชื่อมโยงบล็อกข้อมูลเข้าด้วยกันค่ะ คือแต่ละบล็อกใหม่ที่สร้างขึ้นมาเนี่ยมันจะต้องเก็บค่า hash ของบล็อกก่อนหน้ามันเอาไว้ด้วย
อ๋อ เหมือนเป็นโซ่คล้องกันไปเรื่อย
ใช่ค่ะ ดังนั้นเนี่ยถ้ามีใครพยายามจะไปแก้ไขข้อมูลในบล็อกเก่าๆ แม้แต่บล็อกเดียว ค่า hash ของบล็อกนั้นมันก็จะเปลี่ยนไปทันทีเลยใช่ไหมคะ
ๆ ครับ
แล้วพอมันเปลี่ยนมันก็จะทำให้ค่า hash ในบล็อกถัดๆไป ที่อ้างอิงถึงบล็อกนั้นน่ะผิดเพี้ยนตามไปหมดเลย มันก็เหมือนโซ่มันขาดออกจากกันทำให้การปลอมแปลงนี้ทำได้ยากมากๆค่ะ
เข้าใจเลยครับ เหมือนมันตรวจสอบยันกันไปทั้งสายเลย
ถูกต้องค่ะ
นอกจากการเชื่อมบล็อกแบบนี้แล้ว มีการใช้งานเฉพาะทางอื่น ๆ ในบล็อกเชนอีกไหมครับ
มีค่ะ ที่สำคัญอีกอย่างคือการใช้ในโครงสร้างที่เรียกว่า Merkle Tree ค่ะ
Merkle Tree
ค่ะ อันนี้มันเป็นวิธีที่ช่วยจัดการธุรกรรมจำนวนมาก ๆ ที่อยู่ในบล็อกเดียวได้อย่างมีประสิทธิภาพ คือแทนที่จะเก็บข้อมูลทุกธุรกรรมตรงๆ เขาก็จะเอา hash ของแต่ละธุรกรรมมาจับคู่กัน แล้วก็ hash ซ้ำๆๆขึ้นไปเป็นชั้น ๆ จนสุดท้ายเหลือค่า hash แค่ค่าเดียวอยู่บนสุด เรียกว่า root hash ค่ะ
อ๋อ แล้วมันช่วยยังไงครับ
มันทำให้เราสามารถตรวจสอบได้อย่างรวดเร็วมากค่ะ ว่าธุรกรรมใดธุรกรรมหนึ่งเนี่ยมันอยู่ในบล็อกนั้นจริง ๆ หรือเปล่า โดยที่ไม่ต้องไปไล่ดูข้อมูลทุกธุรกรรมเลย ใช้แค่ root hash กับข้อมูลบางส่วนก็พอ
สะดวกขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วก็เรื่องสำคัญเลย การขุดหรือ proof of work อันนี้ก็ใช้ hashing ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ อันนี้สำคัญมากสำหรับบล็อกเชนอย่าง Bitcoin คือนักขุดหรือ miners เนี่ย เขาต้องใช้พลังประมวลผลของคอมพิวเตอร์เยอะมาก ๆ เลย เพื่อแข่งกันหาค่าพิเศษค่าหนึ่งที่เรียกว่า nonce นะคะ
Nonce
ค่ะ คือต้องหา nonce ที่พอเอามารวมกับข้อมูลอื่น ๆ ในบล็อก เช่น รายการธุรกรรม hash บล็อกก่อนหน้า แล้วเอาทั้งหมดไป hash เนี่ย ผลลัพธ์ hash ที่ได้มันจะต้องตรงตามเงื่อนไขที่เครือข่ายกำหนดไว้เป๊ะๆ เช่น ต้องขึ้นต้นด้วยเลข0จำนวนกี่ตัวก็ว่าไป
อ๋อ เหมือนหาคำตอบของโจทย์คณิตศาสตร์ยาก
ประมาณนั้นเลยค่ะ การที่ใครหา nonce ที่ถูกต้องเจอก่อนเนี่ย มันก็เหมือนการพิสูจน์ว่าเขาได้ลงแรงใช้ทรัพยากรจริง ๆ ในการทำงานเพื่อสร้างและยืนยันบล็อกใหม่ ซึ่งนี่แหละค่ะ คือหัวใจของการรักษาความปลอดภัยเครือข่ายแบบ proof of work
อัลกอริทึมที่นิยมใช้กันก็คือ SHA 256 ที่ Bitcoin ใช้ หรือบางทีก็มี Keccak 256 ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อย่าง Ethereum สมัยก่อนก็เคยใช้ Keccak 256 ค่ะ
ฟังดูแล้ว hashing นี่มันไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคซับซ้อนอย่างเดียวนะครับ แต่มันเป็นเหมือนรากฐานสำคัญเลย ที่สร้างทั้งความน่าเชื่อถือ ความโปร่งใส แล้วก็ความปลอดภัยกับ Blockchain ซึ่งเป็นคุณค่าหลักๆ ที่ทำให้เทคโนโลยีนี้มันน่าสนใจมากๆ
ถูกต้องเลยค่ะ ถึงแม้ hashing ปัจจุบันจะแข็งแกร่งมาก แต่ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ เพราะว่าเทคโนโลยีมันไม่หยุดนิ่ง อย่างเรื่อง Quantum Computing ก็อาจจะเป็นความท้าทายใหม่ๆสำหรับอัลกอริทึมพวกนี้ในอนาคตได้เหมือนกันค่ะ
ครับ เป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูกันต่อไปจริง ๆ
ขอให้ทุก step ของการลงทุนนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะคะ
อย่าลืมกดติดตามช่อง Coin101 เพื่อไม่พลาดสาระสำคัญในโลกการลงทุนดิจิทัลสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ